เพชรโกศลส้มหล่นได้ชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่น เพชรโกศลได้ชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นกับฮิโรโตะเคียวงูจิแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ ชาวญี่ปุ่นในวันที่สามพฤศจิกายนนี้เมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาที่ประเทศญี่ปุ่นได้มีการแถลงข่าวการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก Super World Champion รุ่นไลท์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์สมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ ครั้งต่อไปของทางฮิโรโตะเคียวงูจิแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นกับผู้ท้าชิงรองแชมป์โลกอันดับที่สิบเอ็ดชาวไทยเพชรโกศลกรีนซึดะเรือใบไข่มุกโดยมีการยิงวิดีโอคอลมาที่ค่ายของผู้ท้าชิงในประเทศไทยด้วยพร้อมทั้งยืนยันว่าเคียวงูจิจะขึ้นป้องกันแชมป์รุ่นที่สองหนที่สามกับเพชรโกศลในวันอังคารที่สามพฤศจิกายนนี้ที่เวที Intec International Exhibition Center ในซูมิโนเอะมหานครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นบ้านเกิดของแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นในวัยยี่สิบหกปีเจ้าของสถิติชนะรวดสิบสี่ไฟชนะน็อกเก้าไฟและเคยป้องกันแชมป์โลกชนะคะแนนสถานเมืองเล็ก ซี พี เอฟ นักชกชาวไทยอีกคนมาแล้วสำหรับเจ้าสนเพชรโกศลเรือใบไข่มุกกรีนซึดะมีชื่อจริงว่าธนงศักดิ์สิมศรีนักชกวัยยี่สิบปีจากศรีสะเกษเป็นสมาชิกของ The Wolf Boxing Gym ของภูมิโกศลเศรษฐ์เจ้าของฉายาหมาป่าคันใสเคยชกในการจัดการของเกียรติกีรินโปรโมชั่นก่อนที่จะมีทางนายมาซายะโมโตอิชิของกรีนซึดะยิมมาเป็นผู้สนับสนุนหลักและมีนายโยชิยาสุโอกาซาวาระแห่งโฮมเทคเป็นสปอนเซอร์หลักได้นำไปสร้างที่ประเทศญี่ปุ่นชกที่ประเทศญี่ปุ่นชนะรวดมาสามไฟได้ฉายาว่าไอ้หมาป่าสีดำมีสถิติชนะรวดสิบสี่ไฟชนะน็อกสิบสองไฟกำลังเตรียมเดินทางไปฝึกซ้อมเพื่อเตรียมขึ้นชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นนั่นเอง ข่าวที่สองเปิดใจเออโรสเปนจูเนียร์หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำทำให้เขาเองเปลี่ยนมุมมองชีวิตไปตลอดกาลโดยเออโรสเปนจูเนียร์ได้กล่าวว่ากว่าผมจะกลับมาวิ่งได้อีกครั้งก็ต้องใช้เวลาถึงสามเดือนเต็มแถมอาการบาดเจ็บที่สะโพกก็ยังคอยรบกวนการเคลื่อนไหวของผมอยู่ด้วยช่วงนั้นผมน้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะมากปาเข้าไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสองปอนด์กว่าจะลดน้ำหนักกลับมาเท่าเดิมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆและหลังจากที่ปล่อยให้แฟนมวยรอมานานในที่สุดผมก็ได้เลิกเตรียมขึ้นป้องกันแชมป์โลกกับแดนนี่กาเซียอดีตแชมป์โลกสองรุ่นในฐานะคู่เอกของรายการสมัยก่อนนั้นผมคิดว่าผมแน่และไร้เทียมทานแต่พอเจอกับอุบัติเหตุครั้งนี้ไปผมรู้ได้เลยว่าชีวิตคนเหล่านี้มันไม่เที่ยงจริงๆจะทำอะไรก็ต้องหัดระมัดระวังให้มากกว่านี้ลูกผมจะอยู่ยังไงถ้าผมตายไปเพราะความประมาทของผมเออโรสเปนจูเนียร์กล่าว ข่าวที่สาม เจอวันต้าเดวิดไม่กลัวจำนวนหมัดของลีโอซันตาครูซ เจอวันต้าเดวิดวางแผนจะใช้พลังหมัดที่เขามีในการชกกับลีโอซันตาครูซในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ สำหรับลีโอซันตาครูซนั้นเป็นนักชกที่ได้ชื่อว่ามีการออกหมัดเป็นจำนวนมากมาตลอดหลายปีที่เขาชกมวยสากลอาชีพ แต่ทางเจอวันต้าเดวิดเชื่อว่าจำนวนหมัดของลีโอซันตาครูซจะไม่มีประโยชน์เมื่อต้องเจอกับพลังหมัดของเขา โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะมากับจำนวนหมัด เขาออกหมัดมากกว่าผม แต่ผมจะเน้นต่อยหนัก สุดท้ายคนที่ทำอย่างที่ต้องการได้ ก็จะได้รับชัยชนะ ผมไม่คิดว่าพลังหมัดของผมจะส่งผลมาก เพราะเขามีประสบการณ์มาก เขาเคยชกกับคนที่หมัดหนักมาแล้ว มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบในคืนนั้น คืนนั้นอาจจะแสดงให้เห็นว่าพลังหมัดของผมมันมากเกินกว่าที่เขาจะรับได้ มันอาจจะจบอย่างรวดเร็ว โจเวนต้าเดวิดกล่าวถึงไฟท์กับลีโอซันเตอร์ครูซนั่นเอง